สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ วันนี้มานำเสนอเลยนะครับ ตัวนี้เลื่อยยนต์สตีลครับ สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ วันนี้มานำเสนอเลยนะครับ ตัวนี้เลื่อยยนต์สตีลครับ ตัวนี้แท้เลยนะฮะ ของแท้นะฮะ ปั๊มแท้เลยนะฮะ บ่า 12 นิ้วครับ โซ่ 12 นิ้ว ใช้งานได้อีกยาวเลยฮะ เนี่ยฮะ ตัวนี้มือสองนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะฮะ ตู่เชียงใหม่ ตู่บริการนะครับ เนี่ยฮะ <coughs> ดูกรองอากาศข้างในฮะ ใส ใสปิ๊งเลยฮะ ใช้งานได้ไม่นานครับ เจ้าของเดิมเป็นคนแก่ครับ เนี่ยฮะ ไม่มีแกะ ดูรอยน็อตนะฮะ ไม่มีแกะเลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะ ตู่เชียงใหม่ ตู่บริการ พร้อมจัดส่งเลยนะครับ ในราคา 4,800 ครับ 4,800 เดี๋ยวจะมาลองเทสเสียงมันดูครับ ครบสมบูรณ์ครับ MS 180 ตัวแท้ครับ ตัวแท้ดูง่ายครับ ปั๊มทุกจุดครับ ลองสตาร์ทดู เปิดสวิตช์ดึงโช้คสตาร์ทได้เลยครับ เดินเบาได้ดีด้วยครับตัวนี้ สนใจติดต่อได้เลยนะฮะ ตู่เชียงใหม่ ตู่บริการครับ ในราคา 4,800 ครับ เลื่อยยนต์สตีลครับ MS 180 แท้ๆเลยครับตัวนี้ พร้อมจัดส่งครับ ฝากด้วยครับ ตู่เชียงใหม่ครับ